ตุ้ยตุ้ยตุ้ยปูตายปูตายงามบ่แต่งตอนนั้นนี่คือใต้อยู่บ่บ่ได้แต่งจักแต่งอยู่ได้อู้ทั้งใหญ่ทั้งหยังอู้ทั้งคาวทั้งเท่งามดีผมแท้จังมันแท้อ้ายงามเองนี่ๆๆๆนี่นี่ใสไอ้บ่าวๆส่งนี่เฮามาห้องเล็บเนาะย่อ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  ไอ้บอบกินยังคือมันรอกัวเกาแถ่น่าสิกแพ็กเกงไงกัวเกาเยอะอย่าอย่าคอยวันนี้กินเคคอยกินข้าวอย่าคอยรอคอยคอยวันนี้กินเคอย่าอยไปกินข้าวอหม่ไงยาวอยู่บ้านไอ้เอ้ยแต่มาตั้งทามีอย่าอท่าแปลกเลยข้องงามขึ้นแต่ว่านี่ยังบางนาขึ้นนะฮะขึ้นแบบประดุกชุนเคลื่อน บังหน้าจะคลองท้าแม่ไปหาลงเตจงวังอะหงอกวังงามจะก็ะหักแต่ว่าสมนียังหักอยูนิกไซเจ้าชิเปลี่ยนก็เปลี่ยนเด้อเหลืองวัดหลวงัวเองนะขยี้ขยี้ขยี้หน้าจะก็คือพีมันออกแต่ภาษาคนนี้สิเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นิกไซคนเคยเจ้าเด้อเจ้าหงอกบอกไพมคอยบอกเจ้าในหลวงบอกตัวเองที่บอกคอยบอกเจ้าในหลว ไม่ทายคลิปแล้วบอ่ทาแล้วเป็นยังไม่ยังทายแลวนะไม่ยากทายแลนะบ่อาไม่ยังทายเลยนะฉันเบื่อันเบื่อยังมยาทายรวนดตัน เด้โยส่ก็มีเตะไหนใช่ไหมคะแง่งามตะวันสิเดินแบบงามเบิงนาคยนาเบิ้งนาก็นา,นา,ค,นาคันคัดปัญหาเด้อผันีปัญหาหา้หาร้อหา้หาร้บาทคอกระเบานะนนีเปลืองเงินเปลืองขวหัตะว่อยงามต่ว่าเบิงดีดีเยคอยโอ้คอยลากว่า